เป็นร้านอาหารอีกฝั่งนะครับ เหมือนเขาจัดโซนร้านอาหารเอาไว้ด้านนี้ด้วย จะเป็นร้านย่อย อาหารเหมือนกันนะครับมีเกาเหลา มีกวาง นี้เราก็มาดูอีกฟากหนึ่งของเกาะนะครับ เกาะนี้ อยู่ตรงข้ามเมืองเก่าฮอยอัน ครับ ค่อนข้างธรรมชาติทีเดียวมีผ้าตากเต็มไปหมด แล้วก็เป็ด นี้จะเป็นอีกฟากหนึ่งนะครับของเกาะที่อยู่ตรงข้ามฮอยอัน บริเวณนี้จะมีลำน้ำผ่านแตกเป็นหลายสาขา แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดข้ามสำคัญจุดหนึ่งนอกจากมีสะพานที่เห็นอยู่ด้านนู้นแล้ว ก็จะมีเรือข้าม เรือนี้จะขึ้น จากออกมาจากบริเวณตลาดสด ตลาดสดกลางของฮอยอันนะครับ จะเห็นว่าเรือข้ามฟากจะมีรถมอเตอร์ไซค์ มีคนแล้วก็ ข้าวของต่างๆมากมายครับ เรือลำนี้จะวิ่งไปตามลำน้ำนะครับผมไม่แน่ใจว่าไปที่ไหน แต่จุดตรงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ค่อยได้มากันนะครับ ยังเป็นจุดหนึ่งที่ยังคงความเป็น แบบเดิมๆของฮอยอันเอาไว้ ซูมออกมาจะเห็น เรือนะครับเรือที่ชาวบ้านเขาใช้ แล้วด้านไกลๆนั้นจะเป็นเรือข้ามฟากที่วิ่งห่างจากเราไป